ทำยังไงคะทำไมผมเงาจังเลยทำไมผมสวยจังเลย
อ๋อ
วิธีการดูแลผมของพี่ๆเป็นยังไงบ้างคะ เนยอ่ะเป็นคนที่ทำสีผมเอง ตั้งแต่เกิดมาอยู่บนโลกนี้เลยนะ เนยทำสีผมเอง
โปรดเรียกเธอว่านาตาชาโรมานอฟ
ฉันไม่เคยกัดผมเพราะว่าฉันเป็นคนที่ห่วงสุขภาพผมมาก
เขาย้อมไปเรื่อยๆจนมันค่อยๆเป็นสีทองเราเคยทำสีชมพู
เป็นสีทอง ฉันทำตอนไหนวะ
ใส่วิกในชีวิตของเรานะเราแอบแม่ตัดผมสั้นตลอด
คือเวลาพอตัดผมที่มันสั้นประมาณนี้หน่อยนึงอ่ะ คือผู้ชายมักจะทักเว้ย อุ๊ย น่ารักอะผมประมาณนี้ดูแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Piglet and Twin วันนี้เนย
และแจม
Piglet ไม่อยู่
พิกเลตเขาไป cast พิธีกรนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็ตื่นมานะคะ อยู่ในบรรยากาศของที่นอนค่ะฮัลโหลแจมตื่นอ๋อตื่นเราจะมาพูดถึงแบบว่าคือทุกคนเนี่ยเวลาตอนที่เราถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยลงไปใช่ไหมทุกคนก็จะชอบทักเรามาว่าทำยังไงคะทำไมผมเงาจังเลยทำไมผมสวยจังเลย
อ๋อ
วิธีการดูแลผมของพี่ๆเป็นยังไงบ้างคะปกติเนี่ยเนยอ่ะเป็นคนที่ทำสีผมเยอะแล้วคนอ่ะชอบถามเนยเยอะมากเลยว่าทำไมพี่เนยทำสีผมยังไงทำไมผมมันยังดูแบบทำสีแล้วยังเงาอยู่ดูไม่แห้งดูไม่อะไรเงี้ยคือเนยต้องบอกก่อนเลยว่าเนยอ่ะเป็นคนที่ทำสีผมเอง
อืม
ตั้งแต่เกิดมาอยู่บนโลกนี้เลยนะเนยทำสีผมเองแบบว่าคือทุกครั้งมีไม่กี่ครั้งเองที่ให้ช่างทำผมทำสีให้คือมีอยู่แค่2ครั้งเท่านั้น
นี่เนยเขาก็ทำเอง
อันนี้ก็คือเพิ่งทำเองนะ
อ๋อลืมบอกทุกคนวันนี้เนยไม่ใช่เนยนะคะโปรดเรียกเธอว่านาตาชาโรมานอฟ เขาบอกเขาเป็นนาตาชาโรมานอฟว่ะ
อ้าวก็จะเช้าผมสีแดงไง สีที่ทุกคนจะเห็นแล้วก็เป็นประจำแล้วก็จำได้ตลอดเลยสำหรับเนยก็คือผมสีทอง <laughs> ผมสี
สีทอง
signature
เออ
แล้วก็จะมีทองแบบอมส้มๆที่เนยเคยทำมา แล้วก็เคยทำสีแดงแต่ไม่ใช่แดงนี้นะอีกแดงนึงแล้วก็เนยเคยทำสีเทาอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม เท่าได้1 วันวะ
เทาได้1วันหลังจากนั้นก็
กลายเป็นสีทอง
สีอะไรก็ไม่รู้ ถ้าถามเนยนะว่าสีไหนที่ทำออกมาแล้วดูดีเนี่ยสำหรับตัวเนยนะเนยรู้สึกว่าชอบสีดำของตัวเองกับสีทองที่เนยรู้สึกว่าทำแล้วเราแบบไม่ค่อยเขินอะไรอย่างเงี้ย
บางช่วงสีผมของเนยทองแบบทองทองเลยอะ
ทองมากทองยิ่งกว่าทองแท่ง
แต่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะเนยเขาไม่เคยกัดสีผมเลยนะ
ฉันไม่เคยกัดผมเพราะว่าฉันเป็นคนที่ห่วงสุขภาพผมมาก
เขาย้อมไปเรื่อยๆจนมันค่อยๆเป็นสีทองอะ
เป็นสีทองคือต้องบอกงี้ว่าเนยเป็นคนผมเส้นเล็กมันก็เลยย้อมได้
สีผมของเราบ้างเราเคยทำสีชมพู
ทำตอนไหนวะ
ชมพูแบบชมพูแปรดเลยมีรูปอยู่ในอินสตาแกรมด้วย
ฉันทำตอนไหนวะ
ใส่วิก
ไม่นับไหมใส่วิกอะ
มันคือการทำสีผมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่ต้องใส่วิกอะเพราะว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยชอบสระผมด้วยไง แล้วก็ขี้เกียจย้อมผม แต่ว่าถ้าผมที่เคยย้อมจริงๆก็เนี่ยมีสีอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่แจมก็จะเป็นสีประมาณนี้
มันไม่ว่าจะย้อมสีอะไรนะ สุดท้ายเลย มันก็จะออกมาเป็นสีเนี้ย
มันอยู่ที่เม็ดสีผมนะคะ
แต่ถามว่าถ้าชอบสีผมสีอะไร ชอบสีชมพู
ตั้งแต่ทำผมมาเนี่ยเราเคยตัดผมทำผมทรงไหนบ้าง คือแจมน่าจะเยอะกว่านะ เพราะเนยส่วนใหญ่เนยไม่ค่อย
เราจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะในชีวิตของเรานะเราแอบแม่ตัดผมสั้นตลอดฉันพยายามตลอดเพราะแจมชอบผมสั้นมาก
แหมตอนอยู่ม.ต้นนะสั้นเท่าติ่งหูเลยนะบ่นตลอดตอนนั้นไม่ชอบหรอผมสั้นเท่านี้เลยนะสั้นสุด
ตอน นั้นไม่ชอบพอโตมาอยากผมสั้นแล้วก็แบบแอบตัดผมสั้นตลอดแล้วแม่ก็ด่าตลอดเลยนี่ล่าสุดเมื่อวานที่ไปเข้าร้านทำผมก็บอกว่าแม่อยากไปเล็มผมผมมันแตกปลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปนั่งปุ๊บแม่เดินไปหาช่างทำผมเว้ย
หรอ
เราเดินไปแล้วก็ไปอย่างนี้ขอโทษนะคะอย่าตัดเยอะนะคะแล้วก็มายืนมองกำกับเว้ย
หรอ
บอกว่ากลัวเดี๋ยวเราจะบอกช่างว่าให้แอบตัดผมสั้นแม่มากำกับอะตอนเซเว่นเดย์ก็ตัดผมสั้นอันนั้นก็แอบแม่ตัดมีหลายช่วงเลยที่ไปแอบตัดส่วนใหญ่ก็จะตัดประมาณเท่านี้ตลอดเลยแต่ว่าแจมเป็นคนผมยาวเร็วมากก็เลยแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าทรงไหนตั้งแต่ที่เคยทำมาแล้วแบบเป็นทรงที่แย่ที่สุดสำหรับตัวเองแบบตัดมาแล้วมันไม่เข้ากับหน้าอะไรเงี้ย
หน้าม้าไม่เคยเข้าเลยไม่เคยได้เลยแต่พยายามนะพยายามมากแต่ตัดทีไรนะกลายเป็นหน้าหมาตลอดเลย
สำหรับเนยนะคะทรงผมที่เนยเคยทำมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีทรงนะเอาจริงๆแล้วเพราะว่าเนยเป็นคนที่ก็ชอบไว้ผมยาวเหมือนกันไม่ค่อยชอบผมสั้นที่เนยตัดผมสั้นที่สุดทุกครั้งที่เวลาจะตัดก็คือการตัดเพื่อที่จะเหมือนแบบว่าตัดปลายผมที่เสียออกอะไรเงี้ยสั้นสุดที่เนยเคยตัดนะที่แบบเรา happy ที่จะตัดก็คือแบบประมาณนี้อยู่ที่ตรงประมาณแบบเลยไหล่ลงมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เนยจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือเวลาพอตัดผมที่มันสั้นประมาณนี้หน่อยนึงอ่ะคือผู้ชายมักจะทักเว้ยว่าเหมือนแบบอุ๊ยน่ารักอะผมประมาณนี้ดูแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคือผู้ชายเขาจะมีแบบว่าผู้หญิงผมยาวๆเลยแบบสมมติยาวอย่างเงี้ยเขาจะไม่มองว่าเราเซ็กซี่แล้วถ้าเราสั้นไปเลยอ่ะมันก็จะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงไปหน่อยแต่ถ้าผู้ชายส่วนใหญ่ทั่วๆไปนะผมประมาณปะปะบ่ากำลังแบบปัดปัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่ามันแบบเสยๆแล้วก็แบบสไลด์สไลด์นิดนึงมันก็จะ อะไรอย่างเงี้ย
พี่เนยก็เหมือนกับแอบสั้นนะคะตรงเนี้ย
นี่เพิ่งไปตัดมาตัดหลอกๆอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราม้วนผมเวลาเราก้าวผมยกผมอะไรเงี้ยมันก็จะดูเหมือนแบบมีข้างหน้าประมาณนี้นิดนึงดูมีความแบบอนิเมะเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทรงที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเนยก็คือพวกซอยแบบรากไทรคือมันก็จะมีอยู่ยุคหนึ่งของชีวิตไปซอยผมให้มันเป็นรากไทรแล้วก็ไปต่อผมให้มันเป็นช่อลงมาอยากจะบอกตัวเองตอนนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะบอกตัวเองนะว่ามึงทำทำไมคะเนยอะไรเงี้ย
รวบผม ไม่ทุกคน ถ้านึกภาพไม่ออกคือทรงที่แก้วทำตอนเป็นเฟฟฟังแก้ว
วิธีดูแลผมสำหรับคนที่อย่างสำหรับเนยเนยเป็นคนชอบย้อมสีผมเองใช่ไหมเนยว่าการดูแลจริงๆมันก็คือ basic นะเราแบบว่าสระผมเราใส่ครีมนวดเราทรีทเมนต์บ้างแบบว่าสักอาทิตย์ละแบบวันหรือ2วันอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เวลาเราย้อมสีผมอะอย่างเนยย้อมเองอะเนยก็จะใช้พวกครีมนวดที่เป็นแบบว่าสำหรับคนทำสีผมแล้วก็คนไหนที่แบบย้อมแต่ว่าเป็นผมสีอ่อนๆอย่างช่วงตอนที่เนยทำผมสีบลอนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกแชมพูสระผมที่เป็นสีม่วงๆอะที่เหมือนแบบว่าแชมพู
โอนม่วงน้ำเงิน
ใช่แชมพูสำหรับคนที่ทำผมสีบลอนด์อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ควรจะใช้มันก็ช่วยแบบถนอมสีผมให้อยู่กับเราได้นานแล้วก็ทรีทเมนต์เป็นสิ่งสำคัญค่ะทุกคนไปเคลือบผมบ้างไปทำทรีทเมนต์บ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็เนยอ่ะไม่ค่อยชอบการแบบยีผมหรือว่าใช้แบบที่ม้วนผมแบบร้อนมากๆถ้าสังเกตเนยจะไม่ค่อยทำแบบม้วนเยอะหรือทรงผมอะไรเยอะเพราะว่ามันทำให้ผมเราแห้งแล้วผมเราก็จะขาดแล้วก็อีกเทคนิคนึงค่ะเวลาเราสระผมใช่ไหมคะแล้วตอนที่เราผมเปียกๆเงี้ยเวลาเราจะสางผมเนี่ยเนยแนะนำว่าให้ใช้หวีแบบนี้นะคะหวีที่มันเป็นแบบมีตุ่มๆแบบเนี้ย
นี่เราก็ชอบไอหวีตุ่มๆอย่างนี้มากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาคันหัวให้ทำอย่างนี้
ไม่ใช่ คือหวีแบบนี้มันไม่ทำให้ผมเราขาดแต่ถ้าเราใช้หวีที่มันเป็นแบบหวีฟันทีๆแบบนี้เราหวีไปอ่ะมันจะทำให้ผมเราขาดตอนที่ผมเรายังเปียกอยู่
แล้วมันทำให้ยืดด้วย
อันนี้การใช้หวีคือสิ่งสำคัญนะหวีแบบนี้ใช้หวีตอนเปียกพอผมแห้งเนี่ยเราก็ใช้หวีอีกแบบนึงเราควรจะเลือกใช้หวีให้ถูกต้องนะคะอย่ามองข้ามการใช้หวีเด็ดขาดหวีแบบนี้ของเนยเนี่ยเคยซื้อมาประมาณแบบ500กว่าบาทนะหวีแพงมาก
เรามีหวีอะไรรู้ป่ะเวลาเราไปโรงแรมแล้วมันแถมมาที่เป็นแบบแบนๆอ่ะ
นั่นแหละหวีนั้นจะทำให้ผมขาด
ใช้ได้
หวีนั้นจะทำให้ผมขาดไม่ควรอันนี้คือเทคนิคแล้วก็การดูแลผมเลยแล้วก็ใส่บำรุงเซรั่มตลอดเวลาเวลาเราไดร์เป่าผมแห้งเสร็จปุ๊บเราก็ต้องใส่เซรั่มค่ะทุกคนอะไรอย่างนี้
เนยเขาทำผมนานมากนอกจากจะแต่งหน้านานแล้วผมก็นานมาก
ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ
เนยทำอย่างเงี้ย
ไม่ก็อันนี้นี่
ไม่เสร็จสักที
ไม่หยุดเอามานี่คือวิธีการหวีผมนะให้ถูกต้องนะเราควรจะหวีจากปลายก่อน คือหวีตรงปลายก่อนเพราะถ้าเราหวีกึกลงมาอย่างนี้เลยอ่ะมันจะทำให้ตรงเนี้ยพันกันนี่เห็นไหมผมมันก็จะ smooth แต่ถ้าเราหวีอย่างเงี้ยเลยอ่ะ มันจะมาพันกันตรงปลาย
ไม่ส่วนใหญ่เวลาเราหวีคือเราจะทำอย่างนี้แล้วก็ คันหัว นี่ก็คันวันเนี้ย
คันหัวตัวอย่างคนไม่สระแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่สระผมบ่อยๆมันจะทำให้ขี้รังแคมันขึ้นหัวนะมันจะเป็นขี้หัวนึกออกไหม
ไม่เวลาเป็นขี้หัวให้ทำอย่างนี้ แล้วมันจะหลุดออกมาเอง
ตบออก น่าเกลียดอุบาทนั่น
แจมมีวิธีดูแลไหมคะ วิธีเหรอ
เข้าซาลอน
ไอ้นี่ dry shampoo ขจัดความมันของผมเราทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องสระผมบ่อยๆแต่ว่าบางทีมันทำให้หนังหัวแห้งคัน
มันไม่ดีต่อหนังศีรษะค่ะ
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกอย่าใช้เล็บเกาให้ใช้ตุ่มๆอย่างเงี้ยแล้วก็กึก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 นี่มันก็โอเคดี
อ๋อแล้วนายก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะการที่เราจะทำให้ผมเราสุขภาพดีอะไรเงี้ยเวลาตอนเราสระผมใช่ไหมเราไม่ควรใช้น้ำร้อนสระผมมากเกินไป
อ๋อนี่ใช้น้ำร้อนตลอดเลย
คือเข้าใจว่าบางคนเป็นคนขี้หนาวใช่ไหมเนยก็เป็นคนขี้หนาวเวลาเนยอาบน้ำอ่ะเนยก็อาจจะอาบน้ำอุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนเราสระผมอ่ะคือเราต้องกั้นใจนิดนึงอาจจะน้ำอุ่นหน่อยเสร็จแล้วก็ให้เราเอาน้ำที่เป็นน้ำเย็นเลยอะสระผมอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคือ
มันหนาว
โอ๊ยแจม เดี๋ยวผมเรายุ่งคือเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบเกล็ดผมของเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าอยู่ในสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราล้างหน้าเขาถึงบอกว่าให้เราล้างหน้าน้ำเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราไม่ควรจะใช้น้ำร้อนมากเกินไปแล้วก็เวลาพอเราสระผมเสร็จเช็ดผมให้หมาดเนี่ยเราควรจะเช็ดแบบซับอย่างเดียวคือเวลาเราเห็นผู้ชายกับผู้หญิงมันจะแตกต่างกันผู้ชายผมสั้นใช่ปะเวลาเขาผมเปียกอ่ะเขาเอาผ้าแล้วก็ถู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 อย่างงี้ได้เลยแต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ผู้หญิงห้ามทำแบบนั้น
อ๋อเออใช่เดี๋ยวผมมันพันกัน
ผมมันพันแล้วมันก็จะสวนแบบสวนไปสวนมาทีเนี้ยหวีกันไปชั่วโมงนึงอะ
เออ แต่อันนี้เราก็ทำเหมือนที่เนยบอกนะ พอเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็รีดน้ำที่ผมออกแล้วก็ค่อยๆบิดอย่างนี้
ถูกเราต้องค่อยๆซับให้หมาดเสร็จแล้วเราค่อยเป่าผมแล้วตอนที่เราเป่าผมอยู่อะอุณหภูมิห้องของเราอะค่ะมันจะต้องเป็นอุณหภูมิที่ไม่ร้อนถ้าเกิดบ้านใครมีแอร์นะคะก็ควรจะเปิดแอร์ก่อนแล้วค่อยแบบเอาไดร์เป่าผมเป่าผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเป่าผมตอนที่ห้องมันแบบมีแบบความร้อนความชื้นอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมเราฟูแล้วก็ไม่เงาสวยเวลาเราไดร์ผมอะสังเกตว่าเราไปไดร์ที่ร้านทำไมผมเราถึงเงามันไม่ใช่แค่ว่าไดร์ของเขาบางทีบางคนซื้อไดร์แบบเดียวกันกับที่ร้านเลยแต่เป่าออกมา
เออใช่ใช่
มันไม่เห็นเงาสวยเหมือนที่ร้านใช่ไหมเพราะว่าอุณหภูมิของห้องค่ะทุกคนอุณหภูมิห้องเย็นปุ๊บแล้วเราเอาไดร์ที่แบบมีความร้อนมาไดร์อ่ะผมเราจะเงาอันนี้คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ทำให้เราดูผมเงาสลวยแล้วก็เส้นมันจะดูแบบเส้นไม่ฟูและนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะเทคนิคการดูแลผมของเนยนะคะก็หวังว่าจะตอบคำถามของชาวเน็ตทุกคนได้นะคะที่คอยถามมาตลอดนะ
เออ ขอพูดด้วย
ว่า
แล้วก็คือแบบสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเหมือนแจมอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้านานๆทีเราเข้าร้านทำผมอะเราก็แค่เอาผมไปโชว์ให้ช่างเขาดูแล้วก็บอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงดีให้มันแบบจริงก็เมื่อวานเราก็บอกพี่ช่างเงี้ย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคใช่ไหม
บอกเขามาบอกจะทำอะไรดีคะเราไม่รู้ต้องพูดอะไรเงี้ยกูทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เข้าร้านทำผมบ่อยๆก็เลยแบบหยิบผมแกะผมออกแล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะทำไงดีให้มันดูสวยๆอะค่ะแล้วเขาก็จัดการให้หมดทุกอย่างเลย
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะในการดูแลเส้นผมของคุณแจมค่ะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะค่อยมาพูดกันดีกว่าว่าเหมือนแบบสำหรับสาวที่ไม่ชอบสระผมขี้เกียจสระผมขี้เกียจดูแลเส้นผมแต่เวลาออกไปนอกบ้านเราอยากจะมีผมที่ดูดีดูสวยแล้วก็แบบว่าประหยัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยวิธีแบบเนี้ยเป็นยังไงการแฮ็กผมสำหรับสาวที่ขี้เกียจอันนี้ก็จะเป็นเทปที่เนยจะให้แจมแนะนำเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้มีเทปนี้ก็คอมเมนต์มานะคะบอกได้เลยว่าขอวิธีดูแลผมสำหรับสาวขี้เกียจค่ะ
ไม่ใช่ ให้คอมเมนต์ว่าแจมสุดสวยถ้ามันเยอะๆเดี๋ยวแจมจะมาทำคลิปให้นะคะ
เพราะว่านี่ต้องบอกเลยนะว่าเป็น expert ในเรื่องการแบบไม่สระผมแต่ออกไปข้างนอกแล้วผมก็ยังดูดี สำหรับเทปนี้นะคะก็เท่านี้แหละค่ะทุกคน
อย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็
อย่าลืมกดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย
เอาไปนอนต่อได้ค่ะ นอนไปเลยค่ะ นอนถือ นั่นแหละคือก็เลยเคยตัดทรงนั้นแต่ว่าทรงนั้นเป็นทรงที่แบบในตัดปุ๊บผู้ชายทุกคนจะต้องทักว่าสวยจังเลยช่วงนี้สวยจังเลย
จริงเหรอ เอาเหรอแปลว่าตอนนี้ไม่สวยอะดิพอผมยาวไป
ใช่ ตอนนี้ไม่สวยเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ค่อยสวยแต่ว่าถ้าเกิดตัดประมาณนี้ปุ๊บสวยทันที
อ่ะแล้วอย่างนี้วันนี้เราก็สวยอะดิ
ก็สวยแต่ต้องไม่ดัดรอนอย่างนี้เว้ยต้องแบบว่าต้องไดเฉยๆไดงุ้มๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสย
สางเลย
<laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันม้วนมาแล้ว